ช่วง Market Think สนับสนุนโดย AIS ใช้ชีวิตได้มากกว่า
Market Think ในวันนี้ค่ะพี่ตุ้มเรามีเรื่องอะไรน่าสนใจคะ
เป็นเรื่องการตั้งราคากับความยาก เรื่องนี้ผมได้ไอเดียมาจากตอนที่ผมไปร้านตัดผมร้านหนึ่งเป็นร้านที่หรูๆก็อยากไปรู้ว่าเป็นยังไงบ้างก็เข้าไปในร้านพอเข้าไปถึงปั๊บช่างที่เดินมาถึงปั๊บเนี่ยโหแต่งชุดดีมากเลยนะครับแต่งชุดหรูมากแล้วก็มาถึงปุ๊บแล้วก็จะมีอุปกรณ์ของเขาเองที่คาด
ค่ะ อ่า
กรรไกรส่วนตัวอะไรส่วนตัว
มีกรรไกรนี่มันมีหลายไซส์เลยอะ
ใช่ไซส์เลยแบบเหมือนพ่อครัวหรือเชฟมีมีดหลายๆแบบมาถึงก็เริ่มจับผม ดูเส้นผมดู
ดูเส้นผมว่าเส้นผมเราเป็นชนิดไหน
ส่อง แล้วเวลาท่าส่องก็มีมุมด้วยนะแล้วจากนั้นก็เริ่มซอยผมปั๊บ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 
สักพักหนึ่งก็ควง
ไม่ควง
โยน
ควงเสียวเลย
อ่ะ
<laughs> ก็นั่นแหละครับทำไปสักพักหนึ่งแล้วก็ตัดซอยผมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คิดตังค์ก็ราคาค่อนข้างสูงแต่เรารู้สึกว่ามืออาชีพแน่ๆเลยถ้าฟอร์มของเขาอะไรต่างๆนี่มืออาชีพแต่พอมาดูทรงผมมันก็ธรรมดาธรรมดาแต่เรารู้สึกว่าพร้อมกับจ่ายกับความยากหรือความมืออาชีพของเขา
อืม
เหมือนกับว่าตอนครั้งหนึ่งมีคนเคยเล่าผมฟังว่าถ้าเราสมมติว่าเราขับรถไปแล้วเราลืมกุญแจไว้ในรถเราจะตามช่างสะเดาะกุญแจมาใช่ไหมถ้าช่างมาถึงปุ๊บ300มินจะรู้สึกไง
อ๋อมันดูง่ายมากเลยเนาะ
มันแพงใช่ไหมฮะรู้สึก300มันนิดเดียวแค่นี้เราตั้ง300แต่เขาเดินมาถึงปุ๊บเขาก็ปุ๊บไม่ได้เปลี่ยนอันใหม่
ค่ะ
เหงื่อเริ่มไหลร้อนใช่ไหมถ้าทำสักประมาณ5นาทีแล้วหันมากึ๊ก เปิดประตูออกแล้วก็คิดมิ้น300
มินเริ่มรู้สึกดีขึ้นเพราะว่าไอ้ติ๊กแรกครั้งเดียวแล้วผ่านเลยเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าทำไมเราทำไม่ได้
แล้วรู้สึกว่ามัน
แต่พอขนาดเขาเป็นมืออาชีพแล้วเขายังใช้เวลา
ตั้งนานขนาดนี้ราคา300โอ้โหมันยากมันถึงแบบยอมจ่าย300แต่ถ้ากึ๊กเดียวรู้สึกมันง่ายแค่นี้เองคิดเราตั้ง300
โอเค
100เดียวก็พอแล้วใช่ไหมครับอันนี้คือราคาที่เกิดขึ้นจากความยาก เหมือนกับเวลาเราไปร้านอาหารเราเคยเห็นไหมครับว่าเขาบรรยายบอกว่าน้ำซุปอันเนี้ย ต้มมา3วันเราโอ้โห น้ำซุปต้มมา3วันมันต้องหวานหอมอร่อยแน่นอนเลยหรือยิ่งถ้าเพิ่มรายละเอียดไปบอกว่าต้มจากขาหมูตัวเมียข้างขวา ที
ตัวเมียข้างขวา
่ตัวเมียของข้างขวาหมูจะแสดงความรักด้วยกันเอามือเอาขาข้างขวานี่เขี่ยหน้าตัวผู้
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
ไม่จริง <laughs> น้ำซุปนี้มาจากความรักของหมูตัวหนึ่ง มันก็จะสร้างสตอรี่แล้วเรื่องยะเราให้มันวุ่นวายเข้าไปใหญ่หรืออย่างเช่นผมเคยอ่านของมูจิครับดีไซเนอร์คนหนึ่ง ทำกางเกงยีนต้องการสีพิเศษขึ้นมาล่องเรือไปในกลางทะเลลึก เพื่อตามหาสีน้ำทะเลที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเพื่อเอาสีนั้นที่สวยที่สุดมาทำกางเกงยีนตัวนี้
อ๋อ
มันดูยากไหมฮะ
มันดูยากค่ะเพราะเขาต้องล่องเรือไปเลยนะคะ
นั่น
แล้วสีนี้ต้องไม่เคยมีมาก่อน
พอยราคาหรือสตอรี่เหล่านี้เนี่ยครับการตั้งราคาเนี่ยมันจะทำให้มันสมดุลกันได้และทำให้พอยิ่งยากขึ้นราคาเราตั้งได้สูงขึ้นได้นี่คือกลยุทธ์การตั้งราคารูปแบบหนึ่ง
ต้องมีความยากหรือความพิเศษจริงๆ
ความละเอียดของมันอย่างเช่นใช้ขาหมูข้างขวาที่เขียนหน้าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นี่ไม่จริง